เนี่ยรัฐบาลสื่อไล่ยอยู่นะี่ยเก้าห้าเก้าห้าขนาดเป็นบนก็นยังสื่อไล่ได้พี่น้องเก้าห้าเปียดห้านี่เป็นเลขบักแปดห้าแปดหกเนี้ย 7, 79, เจ็ดแปดเก้านี่ก็ทะเบียนรถกับผ่อนเอออันนี้เลขเนี่ยอันอยุทธงวดอันทะเบียนรถเจ็ดแปดเก้า เราเรียบเรียงเสียงประสานไว,าว,ว้ก่อนเดราจะดิดตรวจทั้งวันเสียง่้าหลักเปียกหนักเปียกแล้ววันที่หลักเก้าเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเจ็ดสื่อมาหนึ่งเปียกเจ็ดสื่อเรียกพี่น้องเนี่ยเป็นมืออีหยังย่งยอดจีบบอก,กดอกเป็นวันดีวันมงคลจะยินเสียงไหมเอ่ยจะยินเนาะ ล่างเนี่ยอาจารย์มักเปียดห้าเปียดหกเปียดห้าเปียดหกเกาห้าเกาหกเกาเจ็ดยังออกเต็มเม็ดแบบพี่น้องเพราวะว่าบนกำลังซื้อกันแต่จะหนักขึ้นรัตตีานั้นเออนะครับอ่ะออเรียกอะไรก็ได้ขอให้เป็นเลีกอาจารย์เนอ้องขึ้นมันใหม่ประคับบันมุกคนเด็กซีเด็กซีบาให้ฟังดรอ ยวอออกก่นตกลงในที่รองรับด้านหน้าและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลกพุทแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขหน้าด้วยพี่น้องเด้อเดจะรุ่นเลขหน้าก่อนพี่น้องอ้สมมุิเสียงจะใส่ด้วยปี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  เขาเขียนเลขเนยเลขหนาเร็วเอาลืมเอาสมุดมากดวนดวนสมุดนี่ได้กระเป๋าว่ะเอาไปไหนบุ๊บเรงวัเล่นหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกอะจดจดห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งที่น้องรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกห้าเจ็ดหนึ่งห้าบันห้าเจ็ดหนึ่งกรลังเบิร์นบอกแต่คนอยู่เลขบริบันหลักแต่ลิ่ไปนะคะท่านประธานกรรมการจะสิ่งหยิบทุกอย่างหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่งโอ้เจ็ดหนึ่งห้าได้โต๊ดได้พวกนี้ห้าใบจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามห้าเจ็ดหนึ่งใช่ไหมช่วยเจ็ดหนึ่งห้าไว้ตรวจเอาไว้ห้าหนึ่งอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้าออกรางวัลเล็กหน้าสามตัวครั้งที่สองพร้อมแล้วจะออกรางวัลเล็กหน้าสามตัวครั้งที่สองเดี๋สองไปดีเจดัเด้อร้อยหน่อย มมีนาคมเก็บตัวหน้ารางวัลเลขหน้าสตัวครั้งที่สองเลขที่ออก5 7า5 0 9 5 0 9ไาย์ฟครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสมตัวครั้งที่สองเลขที่ออก 5, ให้ได้บ้างเนาะูนเก้ารางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทําการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งงวรางวัลรางวัลลัสี่ล้านบาทจะขูเลยไหจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ มาเด้อปูเด้ออุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักสิบก็ให้เป็นเปียกหรือเก่าก็ได้เด้อปูเด้อมาดิ่ยรุ่นมาในห้องเ,เท่าแท๊าจีอจีหก,กอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง ของข้าวแท่บ้านีพี่น,อน้องเอ้ยจักชุดเนี้ยตันงบรรลุกส0 0คัาเหมือนฟังเสียงกัน,นลเลยเนาะเดี๋ยวเราดิคาก็จังขึง้นรังวัเลอกท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออกยังล่ะเก่าแล้วเดก้าสี่เจ็ดเก้าสี่ไปครั้งนะคะรางวัลเลขคีตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดเก้าสี่เกงห่าวนก่าหาวะต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่งหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเล็กท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะก้าวห้าก้าวหกก้าเจ็ดเ่ก้าสี่ว่ามีจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ได้เี่เนาะใครได้มั่งเนาะรางวัลละสี่พันเี่ยถ้าสี่ก้าเจ็ดได้เนาะอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่4ี่หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่สองพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่สอง สองตัวสามตัวบนผลดอกพี่น้องอันนี้เป็นผลค่อยได้เนาะแบตเตอรี่เงี้ย <c oughs> ยกยกย๊เจ็บแปดเก้าว <c oughs> รองเวเลณท้ายสามตัว 5, 5. รังที่สองเลข 7, <5. S 2> ที่ออกยังลับสามสอง ก่ครดิน้องรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเอกที่ออกสามสองเก้าเก้าเดินดีที่น้องี่น้องรางวัลเลท้ายสมตัวเอาไปเราแลของเราล้ตเตรียมตัวแลนก่อนรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งร้งเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาทแมนเดอบานีแมนเดอเตรียมตัวเฮเตรียมตัวเฮ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ล้ล่างอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามบนเก้าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามใหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทําการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหลักหน่วยคือนางขติพรประทีปมงคลค่ะกงการผู้จัดการบริษัทซั c เซสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และหลักสิบคือนายอารมณ์ตองน่ะเผดห์ยการจังหวัดคดีสารแขวงนนทบุรีค่ะพร้อมแล้วจะออกรงวัลลิไทยสองตัวเผดเด้อครูล่างเปดย์ลิเกาก็ได้ลูกแรกเนาเดหห้าเปด6ดหกเผดห์ห้าเยดหกกัน่ะปีดีเปีเอาหน้ามาปี เปี๊ยคินไลเป๊รางวัลเลขท้ายสองตัวปวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้สิบเจ็ดเลขที่ออกเจ็ดแป๊บเจ็ดแปบเจ็ดแป๊บใครางวัลเลขท้ายสองตัว มูดวันท kind of ี oh ่16มีนาคม2 0 5ล่านบาล้างบาม่าลาางบ่เกียรติยยล้านบาทจริงจริงจริงจรจริงจจริงว่ายว่ายจายว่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 างวยว่ายจ่ายว่าย่ายว่่ายวยววางว่่ายว่ง่าายว่ายางวายว่ายว่ายยว่าาว่่า่าาวาวาว่ี่าวาาวรางวัลาวา่ จะจื้อจะจืงอกูได้ไหนเนี่พี่น้องเฮ้ยรางวัลรางวัลที่หนึ่ง่งาล่างเปียดล่างเปียดพี่น้องล่างเปียดต่อไปบน9บน9ก้าบนเก้าตามตลอดทะเบียนรถอาจารย์มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปวสังเกตได้เเห็นว่าทเบียนหลดเลดกลองค่แเก้าอกนักทเบียนหลดนพี่จะนำภาชนะใส่บานยบ้านเรีบเอ่อ้บ้านเยเฮเงงเมันบ่เป็นตัวนิ่งเท่าไหร่ักแปดหกก็แปดห่าไหลเอ้ยแปดเ็บ ลัตเตอรี่ซื้อไปสิบห้าใบไปตาเขาน้เปล่าน้ำเนาะคุณซื้อเลีลัตเตรี่บ่ครับเปลียดเย็ดด้วยผีน้องเลยกองลยมาซื้อเนี่ยกองเล่นเลียบไย็ดเยาลวนอ้าเลยนี่เจ็ดเปียนจ้มีก็ได้มีแห้งจะนอนอย่งเนาะเ็ดเปลี่ยนอ่ะเหญ่เลยทั้งหกลูกแล้วนะคะ กรกรรมการสนานรู้วันไปใส่โรนกบนี้งจะอได้แนี้เ่ซึ่งแยกไว้ต่งหากค่ะและนี่มันจ้งได้สองเด้งเนี้ยใครรวยมั่งรายงานตัวไม่ได้กลับครับไายบอกกลับกับตัดบเตยลัตเตอรี่ไม่กลับไม่เป็นไรแต่บาดานเราต้องกลับเซเว่นอมเลยเว่ใช่ร้สลัตเตอรี่ว่าต้องกลับเราขี้น่องรางวัลละสองพเนี่ยมันคืนเงินด้พันกว่าบาทไปกลับ ยิกงไปบ่าออกกากายไรเออเชยนว่านี่รลัมเจรีญอากลากคุณสอเด็จยจษฎ์ออเบิยารถอาจารย์เน้องรียเติมพิทยาภัยศิษย์วดเลยรัฐมนตรีว่าการใครได้บ้างใครได้บ้างได้ห้าสิบาทคุณสียพรายคุณหน่อยได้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 เฮ้ยเป็นติ่มเป็นอ่เสียงรบวนหมายเลข่างะเียหลังแล้วนะลูกคนได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเอง รุ่นบนเนอะบ้านี้สามตัวเตี๋ยบนี่เตียเตี๋ยเจ็ดครับเออเอาบาดานกับสี่บริษัทนี้ดอกเนาะลอตเตอรี่เข้ากับเนาะเาะซีเลียดดอกเพราะว่ามันรางวัลมันหน่อยพี่น้องรางวัลละสองพันนี่ใบละร้อยนี่ขึ้นเงินได้พันกว่าบาทแต่ที่มงคลคบริษัทซีเรียตต่อมากิษัทซักเอ่อเข้าดีใจอยู่เพราะว่าจะเป็นผู้เสี่ยงหรือบอลเป็นลำดับแรกมันใหญ่ มันได้เยอะก็นั่นมันหลายๆมันคุ้มกว่าไปทั้งนั้นเลยนี่มาตัดบุญตะลึงตัการกรรมการส่วนไอ้เห่าน้ำเย็มาเอาดามมาเอาดามมาสิมาเป่ามันเป็นเห่าดาเย็นมากินได้กว่ามันกินเป็นร้มน้ำเย็นน้ำเย็นเป่าได้น้ำเย็นมันถูกทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเนาะเทราุทกิจนครกรผู้บังคับการกองอุตงานความมั่นคงยิงปืนทีเดียวในนกสองตัว สวดช่องให้รุบอนตกลวมเป็นท่าสุดท้ายค่ะสื่อตลอดสื่อนี่หานี่ได้กินเงินตลอดทะเยีทนยานเลยการออกหวดมังหันมังเงอีกแพีงขัดปีหดวดับไม่ออกเมื่อกรรมการออรบรางวัลทั้งหกท่านนะคะ,ะสื่อรุบอนครบแลว้วฮะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิาาดฝาตลับทุกแสงที่บรรจุรุบอนหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชน ูู้ก็จุมกันออกรางวันได้ทราบพร้อมกันร้หกักอีหยังลหะสองสองมาตใส่ออกระบอบแมนยูบอขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วผู้ใดมาตสามววันที่สิมีนาคมสองพันห้าร้อยเนมาบเกเก่าตัวที่ออกอีหยังหรส เก้าเ <9, S 2> ้จ็ดยเก้าข้างนาหุ่นฮะมึงเก้าเก้าเจ็ดหกสองหกายฟานะคะโอ้ที่หนึเกาเจ็ดมีมสองพันห้า้ยหกสิเดเลขที่ออกเก้าเก้าเดกสดีปนแล้วดีปนแล้วพี่น้องโดยดี่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้งเทียนเลที่หน่เปวข้างนาเนีเลขที่เก้าเก้าเจ็ดหกสองหกเก้าเก้าับเกตัวเดียวกัน 9 9 7 6 2 5และ9 9 7 6 2 7โอเคโอเคสมีก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยใครเดี๋ยวพอกันไหมเด้อแต่คนใดจังสี่ก็ได้คืออันละเออจังสี่ก็ได้นะครับอืไอ้ซุ้มศูนย์เพิ่นกับพวกนีดอก ราเนี่ยก็เพียงรองคนที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวก้าก็ตัวเดียวกันประมาณนี้ประมาณนี้ดีใจกับพีน้ำรองกันนะจะปอกันไหมนะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อการรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลโอเคโอเคครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาว่ากันใหม่เดี๋ยวหลเดี๋ยวเจอกันมันปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจต่อไปเก้า